สุดอึ้ง ปาฏิหาริย์ ญาณหยั่งรู้ ใต้กุฏิของหลวงปู่ศิลา สิริจันโท สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังและกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ช่องมุทิตา channel มีเรื่องราวเกี่ยวกับปาฏิหาริย์ ญาณหยั่งรู้ ใต้กุฏิของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทมาฝากค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ปาฏิหาริย์ใต้กุฏิ ตำนานข้ามภพของหลวงปู่ศิลาสิริจันโท ขอน้อมกราบองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปาฏิหาริย์ใต้กุฏิหลวงปู่ศิลาสิริจันโท ที่เพิ่งสร้างเสร็จและมีพิธีเฉลิมฉลองกุฏิใหม่หลังนี้ ไปเมื่อวันที่ แปด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ในวันงานมีบรรดาเหล่าลูกศิษย์ลูกหา ข้าราชการ พ่อค้าประชาชน มวลชนหลายหมื่น มาร่วมงานฉลองเป็นจำนวนมาก เพื่อที่จะร่วมพิธีศักดิ์สิทธิ์ในครั้งนี้และมาร่วมสร้างบุญสัมพันธ์กับองค์หลวงปู่ศิลา ก่อนอื่น จะเล่าถึงความเป็นไปเป็นมาถึงตำแหน่งที่ตั้งกุฏิขององค์หลวงปู่ศิลา ที่เพิ่งสร้างเสร็จนี้ ลูกศิษย์ของหลวงปู่ศิลาเล่าให้ฟังว่า ที่มาสร้างกุฏิของหลวงปู่ศิลาณจุดนี้ เกิดจากความตั้งใจของเหล่าลูกศิษย์เพื่อสร้างถวายหลวงปู่ศิลา แล้วลูกศิษย์ก็ถามหลวงปู่ว่าจะสร้างกุฏินี้ไว้ตรงไหน หลวงปู่ชี้ตรงไปที่หน้าศาลาที่พักอยู่ประจำ ชี้ไปพร้อมกับพูดว่า มองนี้ละ หลวงปู่พูดเป็นภาษาอีสาน ซึ่งแปลว่าให้สร้างตรงนี้แหละ เหล่าลูกศิษย์ต่างก็แปลกใจ ในธรรมอุทยานแห่งนี้ มีพื้นที่กว้างขวางมากมาย แต่หลวงปู่ชี้มือไปที่สระน้ำ ที่น่าอัศจรรย์อีกเรื่อง คือเมื่อจะสร้างกุฏิในสระ ก็จะต้องถมดินในสระนั้น จึงได้มีการว่าจ้างรถขนดิน นำดินมาเท ที่จะสร้าง รถลูกศิษย์ รวมถึงรถขนดิน ไม่ว่ารถขนดินคันไหน ขนดินมา รถก็พัง หรือเกิดปัญหาขึ้นมากระทันหัน ประหนึ่งว่าไม่อยากให้ถมดินลงไปในสระที่จะสร้างกุฏิ เพราะความตั้งใจจริง ต้องการจะถมดินให้เต็มสระไปทั้งหมด ก็ทำไม่สำเร็จ สุดท้ายพื้นที่ใต้กุฏิหลวงปู่ก็ต้องกลายเป็นสระน้ำดังเดิม เพียงแค่สร้างกุฏินี้ไว้เหนือน้ำนั่นเอง และต้องทึ่งอีกเรื่องคือ เมื่อเหล่าลูกศิษย์ได้มารอถวายภัตตาหาร ได้เล่าว่าได้ฝันเห็นองค์พญานาคสีเขียว และองค์พญานาคสีขาว สองผัวเมีย อยู่ลึกลงไปประมาณเจ็ดเมตร และได้ฝันเห็นพร้อมกัน ในคืนเดียวกันถึงเจ็ดคน ทำให้เหล่าลูกศิษย์เข้าใจว่า ด้วยเหตุนี้นี่เอง รถดินคันไหนมาถมตรงนี้ จึงไม่สามารถถมดินได้สำเร็จ และเมื่อองค์พญานาคเข้าฝัน ดังนั้น เหล่าบรรดาศิษยานุศิษย์มีจิตศรัทธาอันแรงกล้า จึงได้ขออนุญาต องค์หลวงปู่ศิลา สร้างพญานาคขึ้นมาสององค์ หลวงปู่ท่านได้เมตตา อนุญาตให้สร้างได้ เมื่อสร้างเสร็จแล้ว หลวงปู่ก็ได้ตั้งชื่อพญานาค สีเขียวว่า พญาสุวรรณคราช พญาสีขาว ชื่อพญาสุขนคราช เป็นอีกหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่คอยปกปักรักษาธรรมอุทยาน ถ้ากัลยาณมิตรได้มีโอกาสเข้าไปกราบหลวงปู่ ก็จะเห็นองค์พญานาคทั้งสอง อยู่ภายในธรรมอุทยาน นอกจากนั้นก็ยังมีเรื่องเล่า ญาณหยั่งรู้จากลูกศิษย์คนสนิทของหลวงปู่ศิลา จึงเคยถามถึงอดีตชาติของหลวงปู่ว่า ภพชาติก่อนหน้านี้ หลวงปู่ท่านเกิดเป็นอะไร หลวงปู่บอกว่า หลวงปู่เคยเกิดเป็นพญานาคเขมร และได้มาตายในประเทศไทย และสถานที่ที่ตั้งธรรมอุทยานแห่งนี้ ก็เคยเป็นที่ที่หลวงปู่เคยสร้างวัดมาก่อน เมื่อภพชาติก่อน ทำให้ผู้คนที่มีชื่อเสียง ดาราคนดัง เข้ามากราบหลวงปู่ศิลาอย่างต่อเนื่อง ทำให้พุทธศาสนิกชน ต่างมุ่งตรงมาที่จังหวัดกาฬสินธุ์ ด้วยความศรัทธาในองค์หลวงปู่ท่าน หากแต่เป็นเพราะท่านเป็นพระอริยสงฆ์ที่บำเพ็ญเพียรภาวนาได้ถึงแก่นสารของการเป็นพระภิกษุที่คุณค่าแก่การกราบไหว้สักการะศรัทธา และเคารพรวมถึงทุกอย่างที่หลวงปู่ทำก็เพื่อเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาอันดีงามให้อยู่สืบต่อไป จะคิดดีพูดดีทำดีโดยไม่หวังผลตอบแทนสิ่งใดกลับคืนสู่ตัวท่านเอง หลวงปู่ท่านทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวมไม่ว่าจะเป็นการบริจาคเงินให้กับโรงเรียนโรงพยาบาลรวมถึงการจัดตั้งมูลนิธิกู้ภัยต่างๆเงินที่ได้จากการบริจาคแม้แต่บาทเดียวท่านไม่เคยนำมาใช้เรื่องส่วนตัว หากเน้นนำกลับคืนสู่สังคม เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อมวลชนทั้งหลาย ท่านผู้ฟังคะ ในทางพระพุทธศาสนาถือว่าปาฏิหาริย์ความศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่แก่นสารของพระพุทธศาสนาก็จริง หลวงปู่ท่านไม่ได้รู้เห็นหรืออวดอ้างแต่ประการใด หลวงปู่ท่านเป็นผู้เคร่งครัดปฏิบัติดีปฏิบัติชอบด้วยพระเดชพระคุณบุญญาบารมีของหลวงปู่ที่มากมายเหตุการณ์ต่างๆที่ประจักษ์แก่สายตาคนทั้งหลายจากมีผู้ศรัทธานำเรื่องราวมาเผยแพร่ปาฏิหาริย์เกี่ยวกับวัตถุมงคลแล้วเกิดปาฏิหาริย์อย่างมากมายวันนี้ ขอยกตัวอย่างปาฏิหาริย์สามเหตุการณ์จากหลายร้อยเรื่องราวมาเล่าให้ท่านผู้ฟังเป็นธรรมทาน เหตุการณ์ที่หนึ่งครั้งที่องค์หลวงปู่ได้เดินทางไปพระธาตุพนมหลวงปู่ท่านไม่เคยพกร่มเลยก่อนออกจากวัดไม่เห็นฝนจะตกเลยสักนิดพอจนถึงพิธีเจริญพระพุทธมนต์เสร็จจากนั้นฝนตกอย่างไม่ลืมหูลืมตาพระหลายรูปเปียกฝนหาร่มกางไม่ทันแต่หลวงปู่มีร่มส่วนตัวที่เตรียมมา เหตุการณ์ที่สองวันคล้ายวันเกิดของหลวงปู่เมื่อวันที่สิบสี่ตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่ผ่านมาหนึ่งสัปดาห์ก่อนหน้านั้นฝนตกกระหน่ำทั้งวันทั้งคืนจนถึงวันงานฝนเงียบทั้งวัน เวลาล่วงเลยจนแห่ผ้าป่า คณะก็แห่ผ้าป่ามา ฟ้ามืดครึ้มมาก คนที่วัดเลยถามหลวงปู่ว่า ฝนจะไม่ตกหรือ หลวงปู่ท่านบอกว่าไม่ตก ให้เวลาไปแห่หนึ่งชั่วโมงครึ่ง จนแห่เสร็จ ผ้าป่าต้นสุดท้ายเข้ามาสู่ศาลา ฝนก็เทลงมาอย่างฟ้ารั่ว ตรงเวลาหนึ่งชั่วโมงครึ่งพอดี เหตุการณ์ที่สาม คุณก้อง ลูกศิษย์คนสนิทของหลวงปู่ ที่ล้มละลายติดหนี้จากการทำธุรกิจเป็นเงินหลายล้าน จนต้องวางมือ ทิ้งทั้งสามธุรกิจ ขายทิ้งทั้งหมด แต่ก็ยังไม่พอใช้หนี้ ต้องตัดสินใจหันหน้าเข้าวัด ตามคำบอกเล่าของเพื่อน ที่เล่าถึงองค์หลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโท ผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ น่าเลื่อมใสศรัทธาอย่างยิ่ง คุณก้องก็ได้เข้ามาทำบุญ หันหน้ามาพึ่งพระพุทธศาสนา หมั่นนั่งสมาธิสวดมนต์ภาวนา จนเวลาผ่านไป สภาพจิตใจก็ดีขึ้น แต่เมื่อมีโอกาสได้พูดคุยบอกเล่าเรื่องราว ธุรกิจให้หลวงปู่ฟัง หลวงปู่จึงแนะนำให้ทำธุรกิจโซลาร์เซลล์ คุณก้องเล่าว่าปีนั้น ตนเองอธิษฐานด้วยความทุกข์ในใจเกี่ยวกับภาระหนี้สินล้นตัว คุณก้องได้เล่าว่า วันนั้นตัดสินใจกราบขอพรหลวงปู่ ขอให้หมดหนี้หมดสินภายในปี สองห้าหกสอง หลวงปู่ตอบเพียงคำเดียวสั้นๆว่า เออ ซึ่งเป็นคำตอบรับในภาษาอีสาน แค่ได้รับพรคำเดียวจากหลวงปู่ พลิกธุรกิจ เสมือนว่าให้หมั่นหา หมั่นทำ หมั่นทาน ก็จะพบแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิต ขอขอบคุณครูบาอาจารย์ ขอบคุณเนื้อหา แหล่งที่มาของข้อมูล และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน ขอคุณพระศรีรัตนตรัย บุญญาบารมีขององค์หลวงปู่ศิลาสิริจันโท ดลบันดาลให้ทุกท่าน มีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง หายเจ็บ หายจนทุกๆคนด้วยเถิด สาธุ ขอขอบคุณ คุณผู้ฟังทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟัง ช่องมุทิตา channel อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ผู้จัดทำด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ